อยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะหรือว่าน้องจะ
ค่ะ อยู่กับน้องข้าวลำบากไหมลูกอะ
ลำบากมาก
ลำบากไหมลูก FC ลำบากไหมคะลูก
ต้องหลับตาด้วยเหรอนะบัก
หลับทำไมฮะ
ได้น้ำบักหลับ
แล้วปักยิ้มไงหลับตาน้องเขาก็ยิ้มดิ
FC หนูเยอะมากไม่อ่านไม่ทันเลยลูก น้องข้าวชาร์จแบตมาเต็มไหมลูก
ลืมตา ลืมตาไม่ต้องหลับตาหรอก
หนูต้องมองอันนี้ด้วยลูกมองกล้องFC จะได้เห็นหน้าหนูลูกเออ สุดยอดเลยจ้าลูก วันนี้คนเยอะมาก1,300เลยนะ FC บอก ขอบคุณนะคะกดไลค์กดแชร์ช่วยน้องกันเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้น้องกับแม่และครอบครัวนะคะ
เดี๋ยวมันต้องทำ
นี่นะคะทำสวยก่อน
ถ้าบอกไม่ใส่เสื้อผ้าไป ดูเลอะแล้วแบบเนี้ย สวยแล้ว เลขอ่ะ
น้องข้าวหอมหัวเราะยังไง น้องข้าวหอมหัวเราะให้ FC ฟังหน่อยเร็ว
น้องข้าวหอมยิ้มหวานหวานยิ้มหวานให้ FC ด้วยสิลูกยิ้มหวานเอายิ้มหวานยิ้มหวาน
หวานไหมคะเหมือนเปรี้ยวเลยนะคะเนี่ย
หวานไหมคะ
หวานเปรี้ยวเลยเนอะ
<laughs> จุ๊บเลยจุ๊บเลย โอ้โห
ชื่นใจ
เอากอดอีกเหรอลูกโอ้กอด FC เลยลูกรักทุกคนเลยใช่ไหมลูกโอ้โหน่ารักมาก
เจ็บคอนี่
หนูรัก FC ไหมคะลูก
โอ้ 1,300แล้วเอาถอยมา
หนูรัก FC มาก
ถอยมาใกล้กล้อง โอเค ไม่มีเงินหมื่น
หวานจนเปรี้ยวเลยพี่อ้อมบอกหวานจนเปรี้ยวเลยลูก
เอาดูกล้องดูกล้อง
FC หนูเยอะมากไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ถูก <laughs> ไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น มาลสีหงจันทร์สวัสดีค่ะ
ลองมัน
สวัสดี 1,400 คนดูด้วยนะครับ
โอ้สวยๆลูกโอ้ยน้องข้าวเก่งมากเลยลูกโอ้เก่งมากเก่งมากลูกสาวแม่
เหลืออีก100เดียว
โอ้ย สาวแม่เก่งมาก ไปโรงเรียนมายังช่วยแม่ขายของอีกนะลูกเนาะ
ฝากอุดหนุนน้องข้าวหอมด้วยนะครับทั้งปลาร้าปลาส้มปลาจีน
แล้วก็ม
แล้วก็หีมูฝอย
ของ หมูฝอยหมูหวาน ปลาซิวแล้วก็สาหร่าย
ปลาซิว สาหร่ายกุนเชียง
เกาลัดเยอะมากเลยค่ะของร้านน้องข้าวเยอะมากคุณแม่สรรหามาค่ะ
ทักไปทางข้อความเพจเลยนะครับผม
พี่แกงคุณยายก็มีนะคะไปแกงแบบ
แม่หมูสวรรค์มา
อ๋อหมูสวรรค์นะคะลูกหมูสวรรค์150 บาทค่ะ หมูสวรรค์ค่ะ
เนี่ย
ไปแม่กับมัวหรือเปล่านะ
อ๋อแม่กลับหัวเหรอลูก
นี่ไง แต่
แฟน
มีคนขอเพลงนี้เข้ามา
เพลงอะไรคะ
ขอเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรลูก
อุปกรณ์
ขอนโมขอนโม
นโมขอนโม FC ขอนโมลูก
นะโม